มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าหัวแร้งไร้สายตัวเนี้ยมันติดไฟยังไง เพื่อนๆสังเกตเห็นมันจะมีรูใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ไฟแช็กในการจุดครับ แต่ก่อนจุดอย่าลืมเปิดแก๊สออกมาก่อนนะครับ ไม่งั้นมันไม่ติด พอจุดแล้วมันจะฟู่แบบนี้ครับ ให้เรารอสักพักหนึ่งให้ตะข่ายด้านในมันเริ่มแดง พอตะข่ายด้านในมันสีแดงแล้วเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ ก็มีบางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้แบบไฟฟ้า แบบไฟฟ้าผมก็มีครับ แต่เอาไว้ใช้ที่บ้าน แต่หัวแร้งตัวนี้เขาเอาไว้ใช้สำหรับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกับหัวแร้งไฟฟ้าเลยครับ แต่ผมว่ามันน่าจะร้อนกว่าด้วยซ้ำแถมมันยังเป็นหัวพ่นแก๊สได้อีกนะครับ ถ้าเราไม่บัดกรีเราก็เปลี่ยนหัวบัดกรีนี่ออก ใส่หัวพ่นแก๊สเข้าไปแทน เวลาจะปิดก็แค่หมุนตรงนี้ครับ หมุนให้มันมาด้านออฟ แก๊สมันก็ดับ หัวแร้งมันก็ดับลงครับ ก็แค่นี้เองครับ มาดูวิธีเติมแก๊ส ใช้แก๊สตัวนี้นะครับ เป็นแก๊สเติมไฟแช็กโดยเฉพาะเลยครับ รูเติมแก๊สก็จะอยู่ด้านล่างนี่ครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ แก๊สกระป๋องอันนี้กระป๋องหนึ่งก็ไม่แพงนะครับ ราคาไม่ถึง100ใช้ได้สารพัดงานเลยครับ จะเอาไปเติมปืนยิงแก๊สก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้หัวแร้งเราก็ใส่หัวพ่นแก๊สแบบนี้ได้ครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ใส่ให้ถูกทาง ถ้าใส่ไม่ถูกทางมันก็ไม่เข้านะครับ ฝั่งหนึ่งมันจะมีเกลียว อีกฝั่งจะไม่มีเกลียวนะครับ ดูดีๆครับ ก็แค่หมุนเข้าไปแค่นี้เลยครับ แล้วก็ใช้ไฟแช็กจุดเหมือนเดิมเลยครับ ไฟนี่โคตรแรงเลยครับ หากสนใจก็กดที่ตะกร้าได้เลยครับ